ทุกทีเลย เพราะว่า เรากำลังจะเดินทางไปที่เขากระได ก็เดินทางเข้าไปนะครับ จากจุดทางแยกทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่มาน้ำตกชาติการ
เขาก็ได้มาไหมลูกป้ายบอกนะ
เขา เนี่ย พุทธอุทยานเขากระไดม้า ยาย ผมจะขึ้นไปเขากระไดม้ามันเส้นนี้ไหม
เส้นเนี้ย
แล้วผมต้องไปอีกไกลไหม
ไปไกล ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันมีทุ่งนาอยู่แล้วก็
เรื่อยๆเลยเนาะ
ข้ามไปก็ตรงไปตรงไปมันมีทางตรงไปตรงไปเรื่อยๆ
ตรงไปอีก อ๋อมันมีแต่ป้ายบอกเนาะ ยายทำอะไรเนี่ย
เอาไปแกงกิน
แก๊ง ไปก่อนนะขอบคุณครับยาย
จ้า
ทางขึ้นเขากระไดม้านะครับ ขึ้นมาบนยอดแล้ว กำลังจะเดินทางพาเพื่อนๆเข้าไปชม ภาพเขียนสีโบราณที่เขาเรียกว่าเขากระไดม้า ซึ่งหนทางเดินทางขึ้นมา จากหมู่บ้านขึ้นมาชันมากๆเลยนะครับ บางช่วงลื่นเพราะว่า มีตะไคร่อะไรเกาะเยอะเลย ต้นไม้เขาล้ม ตอนนี้ก็เป็นที่พักสำนักสงฆ์เขากระไดม้า มีพระท่านมาจำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับ
ตัวในรูปมัน ไม่ใช่ไหม
ปุ่นไอ้โหอยู่ปุ่น
อยู่พูดหัว
มีบันไดปิด วันนี้เราจะกำลังมาดู
ผมว่ามันสูงกว่านี้นะ
ภาพเขียนสีโบราณอ่ะตัวนี้เป็นเงื้อมผานะครับ เมื่อก่อนดีไม่ดีก็ตรงนี้ก็อาจจะมีด้วยแต่ว่า สิ่งที่จะเห็นชัดเดี๋ยวเราก็เดินทางไปดูเรื่อยๆ ตอนนี้เขาก็ ต้องเปิดประตูเข้าไปนะครับพระท่านบอกว่า ต้องเปิดประตูเข้าไป
ไหนไอ้คมคม
กำลังมองหาอยู่ ในกลมๆเหรอ มองไม่เห็น ลุงว่าเห็นอะไรนะภาพเขียนสีที่อยู่ในหินวงกลมที่อยู่ด้านบน แต่ผมมองมันไม่เห็นว่ะ ไม่รู้ ใช่ไหมลุง
ใช่ โอ้ยเลย
อันนี้เขาเรียกว่า ถ้ำผาอีงั่งผาอะไรนะไอโอ
110 150
ถ้ำอีงั่ง ไม่รู้อยู่ตรงไหน
มีมันที่โน่นมันกลมๆมันเต่า
ไม่ใช่ภาพเขียนสีแดงใช่ไหม
สีแดง
อ้าวพี่เขาก็บอกว่าสีแดง ตกลงผมไม่เห็นนะเนี่ย ที่นู่นกลมๆมีหัวด้วยเหรอ ลุงเห็นรูปศิลปากร อันนี้เคยมีกรมศิลปากรเข้ามาดูแล้วแต่ว่าส่วนสูงแต่ว่าสูงจากพื้นประมาณสัก10 กว่าเมตรอะ15 เมตรอะ ตอนนี้ก็กำลังพาเพื่อนๆเข้าไปดู แหล่งโบราณคดีภาพเขียนสีโบราณ ไม่แน่ใจเรื่องอายุอานามเท่าไหร่ ตอนนี้ก็เริ่มเดินทางย้ายไปเรื่อยเมื่อกี้ ลุงบอกว่าเจอเป็นภาพเขียนสี เป็นรูปเต่าสีแดง แต่ผมพยายามมองแล้วผมมองไม่เห็นจริงๆต้องขออภัย เดี๋ยวถ้ามีรูปอะไรก็จะส่งให้ลองดูในรูป กันแล้วกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินอันนี้จุดเนี้ยเขาจะเรียกว่า ถ้ำอีงั่ง ใช่ไหม ตรง เขาอีงั่ง จุดนี้นะแต่เดี๋ยวเราจะไป ดูแหล่งโบราณคดีภาพเขียนสีอีกจุดหนึ่งเขาเรียกว่าถ้ำหัวขาด ถ้ำหัวขาด ผมไม่เคยมาพี่โฮก็เช่นกันแล้วก็ลุงก็เช่นกัน ต้องลองไปดูครับ ว่า จะมีลักษณะ เป็นยังไง ที่นี่สัปปายะมากๆบางจุดผมไม่กล้าส่งเสียงดัง แต่พระท่านไม่อยู่นะครับอยู่รูปเดียวอยู่ด้านล่าง ท่านไปพักผ่อน ด้านล่าง เดี๋ยวลองขึ้นไปดูนะครับ อุ้ย มีไหม
ล อืม สวย
สวยเนาะ เป็นลายเหมือน มันหินมันอะไรไม่รู้ แล้วลายอะไรคล้ายเกล็ดงูอะ หินที่นี่จะอารมณ์คล้ายประมาณเนี้ยนะ
นี่อะไรสีดำ
แต่ว่ามันจะมีดินสีแดงนี่เนาะมีแร่เหล็ก ปนแร่เหล็กพวกหิมะไทอะไรเยอะเลยสีแดงแดงจัดหินพวกนี้เขาเอาไปบดไปตำ ผสมน้ำผสมเลือดอะไรต่างๆก็ไปทาเป็นภาพเขียนสีได้แต่ว่า จุดที่ผมพาไปตรงนี้ก็คือถ้ำหัวขาด แต่ว่าผมมองไม่เห็นภาพเขียนสีนะก็มันจะประมาณนี้ ไม่เห็นแล้วนะครับไม่รู้ว่ามาถูกจุดหรือเปล่า ก็เดี๋ยวลองดูในภาพกันแล้วกันนะครับภาพมันจะเป็นแบบนั้น แต่ว่าผมจะถ่ายภาพบรรยากาศของลักษณะที่ตั้งให้เพื่อนๆได้รับชมก็จะประมาณนี้ ไม่สะดวกถ่ายเยอะนะครับก็จะประมาณนี้ นะถ่ายเป็นบรรยากาศดู ปัจจุบันก็ตอนนี้ก็เป็นสำนักสงฆ์นะครับผมไม่สะดวกถ่ายรูป ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนั่นเองแต่ว่า บางที่อ่ะผมถ่ายได้ลุง ไปไหน จะเป็นช่องทางเป็นหินธรรมชาติที่พระท่านได้ทำทางเดินอะไรไว้ดีเลยนะครับ หรือว่าอยู่ตรงบนมั้ยปะภาพเขียนสี
อยู่ตรงนั้นแหละตรงเป้า
ที่วัดเขากะไดม้าเรามาชมวิวธรรมชาติแล้วก็ มาไหว้พระ องค์พระจักรพรรดิที่อยู่ด้านบนนี้ดีกว่านะครับ นี่คือ วิวทิวทัศน์ของ เขากระไดม้า ที่เราเห็นไกลๆอยู่ด้านล่างขับรถผ่านเราจะเห็น องค์พระเจดีย์สีเหลืององค์นี้นะครับ ชัดเจนมาก ข้างบนมีพระ ใหญ่พระจักรพรรดิ ตรงนี้มีที่นั่ง วิวทิวทัศน์ กวาดภาพไป สวยมากเลยนะครับ นี่คือเขากระไดม้า มีแม่น้ำ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อแม่น้ำอะไร มีฝายกั้นน้ำ สวยมากๆ ทุ่งนาที่เขียวขจีหมู่บ้านที่เงียบสงบ อยู่ในโซนของใกล้ติดกับภูเขา เราขึ้นมาอยู่ด้านบนของ เขากระไดม้า ตรงที่มีพระจักรพรรดิอยู่องค์นี้ แล้วก็ทอดสายตาลงไป ตรงนี้มีภาพเขียนสีโบราณ แต่ผมมองไม่เห็นเดี๋ยวอาจจะขอภาพ จากท่านอื่น ส่งให้เพื่อนๆได้ดูกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับวิวที่นี่สวยมาก วิถีชีวิตในยามบ่ายช่วงบ่ายเย็นๆ 3 โมงกว่า ถ้ามาตอนเย็นเยอะกว่านี้ก็จะมี ชาวบ้านเขาจะเริ่มหุงหาอาหารกัน นะครับ ตอนนี้เขาก็จะมีควันที่พวยพุ่งออกมาจากบ้านต่างๆแล้วก็มีการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวอะไรกันอย่างเงี้ยครับ ก็ได้วิวบรรยากาศที่สวยงามมาก
เนี่ยตรงนี้ก็เป็นเพิงผาไหม เยอะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อีกจุดหนึ่งณบนภูเขา ผากระไดม้าก็จะมีถ้ำที่มีชื่อว่าถ้ำหัวขาดนะครับ ก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า อยู่ตรงไหน <laughs> ก็ลองเดินดู อันนี้เราอยู่บนยอดเขานะครับแต่ว่าน้ำดันขึ้นมา ข้างบนยอดเขากระไดม้าเลยวิวสูงๆเมื่อกี้ภูเขาสูง น้ำมันที่ฉาดออกตรงนี้เลยนะครับ มีร่องรอยของนี่เขาจับปลากันด้วยนะ หาปูหาปลาหากบอะไรกันประมาณนี้ สวยมาก ภูเขา ไม่แน่ใจว่าจุดนี้ไหมแต่ว่ามีการขึงลวดหนาม น่าจะเป็นตีเจ้าบ้านแล้วมั้ง แล้วก็เป็นเส้นทางลงไปไม่รู้ยังไง ตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้เหมาะสำหรับมนุษย์โบราณอยู่ที่นี่ได้เลยนะครับ สบายสบายเลย แม่น้ำบนยอดดอย ที่ไหลเอ่ยแบบนี้ คุณคิดดูนะว่าสมัยก่อนมันคือมันพัดตั้งแต่บนยอดดอยแบบนี้ กัดเซาะไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันเป็นรูปร่างที่โค้งมนเหมือนน้ำ มันกระแสน้ำแบบนี้ นี่อะไร ธรรมชาติเหรอ คืนนี้เราจะนอนจุดตรงนี้นะครับน้ำตกชาติตระการ คนไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่าน้ำ เขาออกจากขุ่นๆสีแดงๆหน่อย เล่นคงเล่นไม่ได้
พาไปดูสิ่งที่อักเสบ
นี่ครั้งเมื่อเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ วันที่ 21 สิงหาคม 2565 ร่องรอยน้ำท่วมเราก็ยังเห็นกันอยู่ใช่ไหมก็เห็นกันอยู่นะครับเห็นไหม ไอ้ตรงที่เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนั่นก็คือขอบไอ้หญ้าที่เป็นสีน้ำตาลน้ำตาล ตรงนั้นก็ เป็นไอ้ ระดับน้ำอะ สงสัยคงช่วงไม่กี่วันก่อนนะครับช่วงที่พายุฝนเข้า อะไรครับแพ่ รอยอะไรครับแพ่
รอยตีนสัตว์โบราณ
สติสักครับแพ่ ร่องรอยตีนสัตว์โบราณอ๋อ
เออ ข้างบนยังมีน้ำตกมาเนี่ย น้ำตกก็ไม่มี
ไม่มีอะไรไม่เขียน
ก็นี่ เดี๋ยวจุดศึกษาธรรมชาติ
จุด มันมีอะไร
4 กิโลเมตร
เนี่ยทางเดิน
4 กิโลเมตรลูกพี่
คงจะมาตรงนี้4 กิโลเมตรหมายถึงนี่ไง
ทั้งหมดเลย สำหรับใครที่ชื่นชอบการ เดินศึกษาธรรมชาตินะครับมันก็จะเจอรอย เท้าสัตว์โบราณก็ไม่รู้ว่าเป็นรอยแบบไหน ผมก็คงไม่ได้เดินนะครับ
ก็ต้องเจอเป็นไปต้องเดินไปฝั่งนู้น
แต่ก็ระยะทาง
อ๋อใช่ใช่
4 กิโลเมตร
นี่ไงที่เราไป
มันจะเป็นวงกลมเลย
หนึ่งสองสาม
มีน้ำตกอยู่5ที่
ตรงนี้ที่ไป
มีใช่ไปที่ใช่
ปากด้านเลข แล้วนี่มันมีอีกสองน้ำตกแล้วก็เนี่ย
เดินอะ4 กิโลเมตร
ใกล้ใกล้ฝัน
ถ้าจะไปก็ขึ้นไปทางนี้ฮะ ชมความสวยงามไปพร้อมๆกันนะครับกับน้ำตกที่มีชื่อว่าน้ำตกชาติการ ตรงนี้เขาเป็นเขตอันตรายเขาห้ามเล่นน้ำกันเลยนะครับห้ามเล่นน้ำในพื้นที่กำหนด เขาจะมีเป็นชั้นเป็นชั้นน่าจะมีทั้งหมดก็ประมาณ 4-5 ชั้น ตรงนี้ เขตอันตรายน้ำลึก อย่าเล่นน้ำเลยเด็ดขาด น้ำตกชั้นที่1เรียกมะลิวัน น้ำตกมะลิวันแต่ว่าตกสูงมากเลยฮะความสูงนี่ไม่แน่ใจแต่ว่ากวาดภาพก่อน โอ้สวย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 สูงสูง เนี่ย โอ้ยสวย เทียบกับพี่โพอะไรเดี๋ยว เดินชมความงามไปพร้อมๆกัน ผมเคย มาที่นี่เป็นครั้งแรก ส่วนนี้เขาก็ห้ามเล่นแล้วนะครับน้ำลึกเขาบอก ปริมาณน้ำเยอะกว่า ทุกทีเลย เพราะว่ามี น้ำฝนอะไรต่างๆ ต้องคอยระวังเรื่องน้ำป่า ผมนึกถึงน้ำตกกลูทอ ที่รัฐกะเหรี่ยง เขาจะเป็นคล้ายๆอารมณ์แบบนี้ แต่ที่นู่นเขาน้ำใสมากแล้วก็เล่นได้สบายมากเลย ที่นี่มีสะพานคล้ายๆกัน สวยอยู่ครับ ที่นี่ก็ วาดภาพดีๆเดี๋ยวไปอยู่จุดดีๆถ่ายรูปให้ก่อนนี่คือสะพานที่ข้ามมา สวยบอ น้ำตก โอ้มันกว้างเหมือนกันนะครับอยู่ด้านนอกเราก็นึกว่ามัน แคบๆ แต่ว่ามาอยู่ในสถานที่จริงเนี่ยกว้างเหมือนกันนะครับ เป็น100 กว่าเมตรนู่นนะ จากโน่นมุมโน่นมาหามุมเนี้ยน่าจะประมาณสัก ไม่ต่ำกว่า50 เมตรอะ แล้วก็จากที่หน้าผามาอยู่ที่จุดที่ผมยืนเนี่ย ก็เช่นกันไม่ต่ำกว่า50 เมตร มีหน้าผาสวยๆตัวข้างบนมีผึ้ง เมื่อก่อนน่าจะเรียกว่าผาผึ้งด้วยซ้ำไป มีอะไรไม่รู้พาดอยู่ข้างบน ดีไม่ดีถ้ามีภาพเขียนสีแถวๆนี้เนี่ย คงจะ เป็นอะไรที่ตระการตามาก สวยสวยนะครับมี 4-5 ชั้นแต่ข้างบนเขาบอกว่ายิ่งสวยทางเดินก็จะอ้อมๆขึ้นไปตัดข้างบนนู่นมีเหล็กราวอะไรต่างๆน้ำตกชาติการ โอ้ตาน้ำผุด น้ำห้อนก่อน
น้ำเย็นน้ำดื่มน้ำแร่
เป็นน้ำแร่เหรอ
น้ำแร่ธรรมชาตินี่ดูนี่
อ๋อ บ่อน้ำแร่สะอาดห้ามลงเล่น ห้ามลงเล่น
มีอ่ะทำนำได้
แต่เขาห้ามลงเล่น มีปลาด้วย ทำไมอ่ะ
น้ำแร่โอ้ยปวดเข่าโอ้ย โอ้ยปวดเข่า
โอ้กินเลยอะ
เจ้าที่กินที่นี่
เหรอ
ไปกินกันที่นี่
เอาไปต้มก่อนดีกว่ามั้ง หรือว่าไม่ต้ม
อืม เจ้าที่กินที่นี่
น้ำแร่ผุดออกมาเลยเนี่ยดูดิ ปุ้ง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 